ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ธุดงคสถานแก่นตะวัน อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ได้จัดอบรมศีลธรรมให้แก่นักเรียน โรงเรียนบ้านม่วงโป้ จังหวัดขอนแก่น โดยการเข้าร่วมโครงการอบรมศีลธรรมในครั้งนี้ นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้หลักศีลธรรม ความดีสากล ห้า ประการจากพระอาจารย์นะครับ ตั้งแต่ความสะอาด เป็นระเบียบสุภาพอ่อนโยน ตรงต่อเวลาและก็สมาธิ นำไปสู่การเข้าฐานกิจกรรมต่างๆที่ปฏิบัติจริง เพิ่มทักษะไปสู่ ห้า ห้องชีวิตเนรมิตนิสัยต่างๆครับ ให้เป็นคนที่รักความสะอาด ความเป็นระเบียบ สุภาพอ่อนโยน ตรงต่อเวลา แล้วก็สมาธิ แยกย่อยไปถึงคุณธรรมศีลธรรมเรื่องวินัย เคารพอดทนด้วยครับ น้องๆเยาวชนคนเก่งและดีก็จะได้เป็นต้นแบบทางศีลธรรม นอกจากนี้ในช่วงเวลาของการอบรม มีโอกาสร่วมกันนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนานะครับ แล้วก็ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยโดยสังเกตภาพจากน้องๆทุกคนนะครับ หลายคนก็ใส่ชุดสีขาวๆนะครับ มาเข้าวัดเข้าศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม แล้วก็ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ซึ่งกิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมที่นำไปสู่การปฏิบัติ แล้วก็นำไปสู่การประพฤติที่แท้จริงครับ ทำให้มีนิสัย มีศีลธรรมประจำใจ แล้วก็ดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างสง่างาม อนุโมทนาบุญกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับ